อาแม่ เข้าตา
น่าน่าน่าปริ้นอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้น
ไอ้พามาตอนไหน เดี๋ยวมาเขาก็มาเองด้วย
เดี๋ยววันฝนตกเดี๋ยวพามาอีก
ลาดยางก็ไม่มีอ่ะ ใช่หนูเล่นตรงไหนเนาะนี่
ปอยเช็ดตัว
<laughs> ลูกใครไปอาบน้ำเอาเองเด้อ
ปอปอนอนดินอนนอนนอน นอน นอนนอนแบบเนี้ย
เล่นเพาะเลย
นอนดิ
สระหัวเลย
นอนนอนเดียวปอนอน หันหน้ามาแบบเนี้ยนอนนอน
เออวัยเด็กๆเราก็เล่นกันอย่างนี้
นอนนอนแล้วหันหน้ามาแบบเนี้ย ปอนอนแบบนี้
สนุกไหมออเรน
ไอ้ปอไปเปื้อนโคลนเลย ข้างหลังก็ปอเปื้อน เออไอ้ปอ
อย่าใส่หัวน้อง
เขาไม่ได้ใส่มันก็ไม่ได้ ไอ้ฝนตกแล้ว
รุมปอปอรุมพี่ปรินเร็วๆรุมพี่ปรินเลย
นี่คือระยะทางจาก บ้านจานหมู่หนึ่งนะคะ ไปบ้าน ลำหกหมู่สาม จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นทางหลักหรอกทางหลักก็คือ ทางรพชเป็นถนนบ้านไทรลำดวนนะคะแต่ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ เด็กนักเรียน ใช้เดินทางไปเรียนที่โรงเรียนจานวิทยาคารนะคะแล้วก็เป็นเส้นทาง ที่หลายๆคนนะคะใช้เดินทางเข้า ตัว จังหวัดสุรินทร์เพราะว่ามันเป็นเส้นทางลัดนะคะแล้วก็ใกล้ หลายๆคนไม่อยาก ไม่อยากใช้เส้นทางหลักเพราะว่ารถมันเยอะนะคะ อ่าอันนี้คือ โอ้ย อันนี้ระยะทางจากบ้านเอ้ยเอ้ยเอ้ย ระยะทางจากบ้านจานหมู่หนึ่งมาลำหกเส้นทางตรงนี้ มีระยะทางประมาณ สามกิโล สามกิโลนะคะ แล้วจะไปดูเส้นทางบ้านเข้าบ้านลำหก เอาสมมุติว่าแบบแบบที่สมมติว่าเกิดเหตุแบบว่า คนแก่หรือว่าเด็กเจ็บป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วดูทางอ่ะดูหน้าฝนอ่ะ ถ้าแบบไม่ฝนเรายังว่าพอแบบขับขี่ได้ใช่ไหม มันยังแบบว่ามีหมอกมือตะลุมอ่ะแล้วถ้าแบบหน้าฝนอย่างเงี้ยดูอ่ะ จะไปแบบยังไงอ่ะ รถ กดปุ่มมีปีกบอกดูเด้อไม่ได้พูดเล่นนะไอ้ที่ถ่ายก่อนฝนตกอ่ะ เนี่ยถ้าฝนอ่ะ นี่ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อุ้ยพระอาทิตย์สวยจัง นี่ แล้วยังไม่สิ้นสุดยังไม่สุดถนนนะนี่ นู่นไปอีกไกลแล้วก็อันนี้เด้อ นี่นี่ทาง อันนี้ทางเข้า อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านลำหอกเออนี่ ดูอะ ดูเด้อ คือมันเละตุ้มเป๊ะมากเลยอะ อันนี้คือแบบออกมาตอนที่ฝนตกแล้วก็คือยังยังไม่มีรถรถวิ่งนะคะ เราจะมาดู ช่วงที่สองนะคะ อ่า ช่วงที่สอง อันนี้ดู <laughs> ขอบ <laughs> ขอบคุณพลขับของเรานะคะ <laughs> หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกกับหมวกกันฝน <laughs> อันนี้เป็น เป็นช่วงที่สองที่เราไม่สามารถจะหลบไปทางไหนได้ อันนี้เป็นเอ่อ ทาง อุกกาบาตหลุมอุกกาบาต <laughs> อเนจอนาถเหลือเกิน นี่เด้อ ไม่ใช่เส้นทางใกล้ๆนะ กว่าคอยจะไปถึงโรงเรียนถ้าไปสายต้องขออภัย <laughs> ต้องใช้ต้องลุกไปตั้งแต่ตีห้า ลุกตีห้าไปถึงโรงเรียนหกโมงครึ่ง <laughs> อ้าว สิ้นสุดตำบลหนองเหล็กแล้วนะคะ ป้ายนี้เออ ก็แบบ เข้าสู่ตำบลราม อันนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้พาดพิงเด้อ แต่ว่ามันเดือดร้อนจริงๆน่ะ เนี่ย ให้ไปทางไหนเด้อ ดู ดู เอา เอาให้ไปทางไหนล่ะบัดนี้ เอา โยกไปทางไหน เอา หลบไปติล่ะ ดู นี่เด้อ เนี่ย แค่ระยะทางแค่ไม่กี่เมตรเองอะ ดูเด้อ ดูเอา รถยนต์มายังไงก็เหาะเลยแล้ว ตึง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 ไง นี่นะ เอ้ย <laughs> บอกรถได้ยินแอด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  โอ้ย ปวดเอว อืม อ่า ถึงแล้วคอนกรีต นี่ถ่ายให้ดูเฉยๆ กลับ แล้วเราก็จะเห็นเอากลับรถ แล้วเราก็จะเห็นป้าย <laughs> กลัวแต่ว่าเครื่องมันเต็มอ่ะ แล้วมันถ่ายไม่ได้นาน ไม่กล้าเอารถยนต์มา เสด็จพ่อล้างรถ <laughs> เอามาใส่ซิ่งมา <laughs> โอ้ย อืม อืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อน นี่เป็นรอยต่อจอดแป๊บหนึ่งจอดตรงข้างๆหน่อยดูรถเมล์จะให้อะ เออ โอ้ย อันนี้คือรอยต่อเด้อ นะคะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณพลขับที่เอ่อพาอีฉันมานะคะอ๋อ ถ่ายให้ดูให้ดูชุดหนูหน่อย ถ่ายให้ดูชุดหนูหน่อยนะคะ พี่รถเข้ามาข้างๆหน่อยพี่เธอมา มาด้านข้าง โอ้ยาย ยายจะไปไหนมาเลยยาย อ่า อันนี้คือ อ่า รองเท้าบูส <laughs>
เรียกว่า
อันนี้
อ๋อถ่ายรูป
อ่ารองเท้า อันนี้เด้อดูเด้อหนู ชาวบ้าน อันนี้คือรองเท้าบูทแล้วก็เสื้อกันฝนยี่ห้อเอ่อตากระต่ายบินนะคะนี่คือ ไปตัดแอบตัดของแม่มานะคะ อ่าขอบคุณนะขอบคุณนะคะทุกท่านที่ชมนะคะ แล้วก็ได้เห็นถนนเส้นนี้ เอ่อ เพื่อเพื่อหน่วยงาน เด้อเพื่อหน่วยงานทุกท่านได้ช่วยเอ้ย ได้ช่วยมาทำถนนให้กับเด็กรุ่นหลังนะคะ ไปแล้ว กลับบ้าน <laughs> ดู ไปเลยดูให้ดูถนนข้างหลัง ขี่ยังไงก็ได้เด้ออย่าให้ล้ม ไม่ได้ save ตัวเอง ไม่ได้แบบไม่ได้เก่งตัว หมวกกันฝนหมวกกันฝนกับชุดกันฝนเด้อนี่ สู้จะนับ <laughs>